สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาหาเห็ดนะครับผม หาเห็ดบนเขานี่เลยครับ สูงมากครับ ไหน ว้าวเจออีกแล้วครับ เห็ดลมนะครับผม เจออีกแล้ว โอ้ยดอกใหญ่ๆเลยครับ เพื่อนๆ โอ้โห เต็มถุงครับ โอ้นู่นนู่นมีนู่นอีกครับผม เจออีกแล้วครับ ดอกใหญ่มากครับ โอ้ยลื่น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  เพื่อนๆดูครับ ดอกอย่างใหญ่เลยครับผม ดูครับผม อ้าวเด็ดขึ้นมา ดูครับเพื่อนๆ โอ้โหใหญ่จริงๆ ใส่ถุง เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างอีกนะครับผม ชันมากครับ ดอยดูครับ ชันจริงๆ เห็ดก็เยอะครับ ดูเจออีกแล้วครับผม เจออีกแล้ว หลอก ไม่ค่อยใหญ่ครับผม เล็กนิดเดียวครับ นู้นก็เจออีกแล้วครับ อยู่ทางนู้นอีกครับ อืม ไปหากันอีกนะครับผม แถวข้างล่างครับ อุ้ยนี่ก็มีครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ไม่เห็นครับ เดินกาย เดิน เดินผ่านไปแล้วรอบนึงนะครับผม หลังฝนตกครับ เห็ดออกเยอะมากเลยครับผม พาไปดูข้างล่างอีกนะครับ โอ้ย เสียดายมากเลยเพื่อนๆดู เน่าครับ เมื่อวานไม่ได้มาครับผม ไม่ได้มาหลายวันเน่าไปเลยครับผม นู่นก็มีครับเพื่อนๆนู่น นี่ นี่ก็มี ข้างบนก็มีอีกนะครับผม นี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปขึ้นไปเอานะครับผม เอาข้างบนก่อน เยอะจริงๆครับ